โอ้ แม่ครัวหัวป่า <laughs> ทอดไข่เมนูไข่ ไข่ต้ม ไข่เจียว ไข่ดาว เสิร์ฟเช้าเสิร์ฟเย็นเลยพี่ <laughs> ไข่จ้า ไข่จ้า เมนูไข่เจียวชะอมใช่ไหมไอริน ไอรินทำไข่เจียวชะอมนะคะวันนี้ มาแซ่บๆกับน้องไอรินนะคะ ใช่ไหมคะ อย่าคนแฮงได้ค่ะ มันเหี่ยได้ค่ะ <laughs> คนได้ คนเบาๆ เบาๆ นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ มองข้าว เดี๋ยวข้าวก็สุกแล้ว หุงข้าวอยู่ เอาบ๊ายบายหน่อยสิ บ๊ายบาย